เกิดอะไรขึ้น รัฐบาลนิการากัว สั่งห้ามนางงามจักรวาลกลับประเทศ ทำเอาทั่วโลกร้อนระอุ หลังมีการเปิดเผยว่าสาวเก่งจากประเทศนิการากัว เชย์นิส ปาลาซิโอส Miss Universe สองพันยี่สิบสาม อาจจะไม่ได้กลับบ้านเกิด เพื่อเฉลิมฉลองกับครอบครัว สืบเนื่องเผด็จการทหาร ดานิเอล ออเตกา กลัวประชาชนลุกฮือ หลังนางงามจักรวาลเคยลงถนนประท้วงในปี สองพันสิบแปดโดยใน เฟซบุ๊ก บุญรอดเนลปีเตอร์ จิระอนันต์ได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงเรื่องราวดังกล่าวว่า เชย์นิส ปาลาซิโอส คือนางงามจักรวาลคนแรกของประเทศทางเผด็จการทหาร ดานิเอล ออติกา กลัวประชาชนลุกฮือ เมื่อนางงามจักรวาลคนใหม่เคยลงถนนประท้วง การรวมตัวออกมาฉลองบนท้องถนนของคนนิการากัว เนื่องในโอกาสที่นางงามจักรวาลคนแรก ถือเป็นเรื่องน่ากลัวของรัฐบาลเผด็จการ เพราะมีการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ที่ใช้ธงชาติสีขาว ฟ้าซึ่งเป็นที่รู้กันว่าคือการต่อต้านธงสีขาวแดงประจำรัฐบาลทหาร ซึ่งชุดราตรีที่มีผ้าคลุมสีฟ้าๆของเซนิสนั้นอาจจะมีนัยแอบแฝงด้วยหรือไม่ ก็มิอาจทราบได้ ผนวกกับการที่เซนิสปาลาซิโอสนางงามจักรวาลเคยมีภาพวาดได้ลงประท้วงบนท้องถนนในปี สองพันสิบแปด ซึ่งการประท้วงครั้งนั้นมีผู้เสียชีวิตกว่า สามร้อย คน โบสถ์คริสต์ที่มีนักบวชถูกเนรเทศลี้ภัยต่างก็แสดงความยินดีกับเธอชัยชนะครั้งนี้ จึงเป็นที่ไม่น่าปรารถนาสำหรับรัฐบาลทรชนคำสั่งแบนนางงามจักรวาลนี้ออกมาก่อนที่เธอจะมงแล้ว แต่ได้ถูกยกเลิกไป เพราะโอกาสที่เธอจะมงนั้นมีสูงมาก แต่หลังจากที่มงลงทั้งตัวเซนิสและเอ็นดีคนส่งก็โดนสั่งห้ามเข้าประเทศ และห้ามศิลปินในนิการากัววาดภาพต่างๆที่เป็นการฉลองให้กับเธออย่างไรก็ดีค่ะ หลังจากเผยแพร่ออกไปก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นและให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก พร้อมทั้งมองว่าทุกคนควรได้รับสิทธิในการแสดงความคิดเห็นทางการเมือง งานนี้ความจริงจะเป็นอย่างไรนั้นก็ต้องรอทางรัฐบาลนิการากัวออกมาชี้แจงต่อไปค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ